สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักครับ นี่ฟ้าร้องด้วยนะครับ จะพามาดูบอนสีนะครับ ได้รับฝนแบบเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ดินแห้งมากครับ เพราะว่าร้อนจัดนะครับ วันนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ ก็เป็นการตกครั้งที่สองในรอบปีนะครับ อันนี้เป็นอ่าครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่ฝนตกหนักนะครับ ที่บ้านเรา นี้จะพาชมบอนสีนะครับ ที่โดนฝนนะครับ นี่เห็นไหมครับ เต็มเลยน้ำในกระถางนะครับกำลังชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเห็นไหมครับ เราดูอยู่ข้างนอกนะครับ นี่นี่นี่ครับ บอนสีนี่นี่ครับ บอนสีมีทั้งฮกหลงนะครับ เห็นไหมครับ อยู่บนดาดฟ้าโน่นไปถ่ายไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ฟ้ากำลังร้องหนักนะครับ เดี๋ยวโดนฟ้าผ่านะครับเดี๋ยวจะรีบถ่ายไว้นะครับ ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่สุดสงวนนะครับสวยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่ ถ้าเราไม่รดน้ำเนี่ย ใบบอนสียิ่งจะตายนะครับ ท่านผู้ชมจะเหี่ยวลงไปเรื่อยเลยนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยรดน้ำแล้วก็ไม่ได้รดน้ำประจำนะครับ เพราะว่ามันต่อจากช่วงฤดูหนาว ช่วงฤดูหนาวเนี่ย อ่าบอนสีเริ่ม เริ่มจะทิ้งใบนะครับ เริ่มจะทิ้งใบพอมาถึงหน้าแล้งปุ๊บเนี่ย อ่าใบก็จะยิ่งร่วงนะครับ ใบก็จะยิ่งหล่นนะครับ ก็ใบมันก็จะเหี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย มันก็จะตายนะครับ ใบก็ตายไปหมดเหลือแต่หัวอยู่ในดินเหมือนหัวเผือกหัวมันนะครับ ทีนี้พอฝนตกมานะครับ มันก็จะเริ่มนะครับ เริ่มแทงต้นอ่อนขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ผมปลูกมา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองก็ปลูกแต่ฮกหลงนะครับ ซึ่งไม่เคยเอาใส่กระถางแบบนี้เลย ปลูกลงดินไว้นะครับ ที่บ้านเราเนี่ยจะปลูกลงดินไว้รอบบ้านเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เราปลูกแต่ฮกหลง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบอนสีมันจะมีราคานะครับ พอปลูกไว้แล้วเนี่ยช่วงหน้าแล้งแบบนี้มันก็จะตายนะครับ มันก็จะตาย พอฝนตกลงมาแล้วนะถ้าดินชุ่มมันก็จะเริ่มแทงยอดอ่อนๆขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นคือที่พูดถึงเนี่ยพูดถึงทุกปีนะครับที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าปีนี้นี่เรามาจัดใส่กระถางนะครับเนี่ยแล้วก็มีการรดน้ำนะครับ มันก็เลยยังมีต้นให้เราได้ชมอยู่ ส่วนต้นไหนที่เราเอาใส่ อ่าเอาใส่กะละมังแล้วก็เอากระถางเนี่ยวางไว้ในกะละมังแล้วก็กะละมังนั้นก็ใส่น้ำหนึ่งส่วนสี่นะครับอันนั้นอยู่บนดาดฟ้านะครับซึ่งอยู่บนดาดฟ้าน่ะต้นก็ยังสดสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีการทิ้งใบนะครับซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกก็ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับให้ดูแต่ข้างล่างนี่ก็พอเห็นไหมครับนี่ จะเดินไปทางนู้นนะครับนี่ นี่ครับ อันนั้นก็เป็นผักนะครับ อันนั้นนะครับเราใส่ล้อรถไว้นะครับเยอะนะครับนะส่วนมากก็ต้นอ่าต้นมันก็ตายไปแล้วก็มีนะครับนี่ครับนี่ครับ นะครับ หน้าฝนมานี่รับรองเต็มวงล้อรถยนต์นะครับสวยงามนะครับ อันนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ พาชมบอนสี อ่าตอนที่ฝนตกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มซาไปแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยก็จะมีลมนะครับลมพายุมา อ่านะครับไม่หนักมากเบาๆนะครับก็ เอามาให้ตื่นเต้นเล่นนะครับแล้วก็มีฝนลงมานะครับพอฝนตกลงมาเนี่ยตอนนี้ตกมาประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับประมาณยี่สิบนาทีก็เริ่มแบบว่าอ่าปล่อยๆฟ้าร้องก็เบาลงแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้าหน้านี้ก่อนที่ ฝนจะตกลงมาเนี่ยฟ้าร้องหนักมากนะครับฟ้าแลบด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ